เนี่ยนะขอพี่ตั้งกล้องดีเลยพี่ก่อน
เปลี่ยนแอร์ค่ะเปลี่ยนแอร์ค่ะเปลี่ยนแอร์ค่ะ
วันนี้สอบ วันนี้สอบอะ
เรียนถ่ายรูป
ได้ไหม
สอบ acting
โอ้ยสบายเนทอ่ะ
ก็สบายดี ลูกพี่ไหวไหมอ่ะ
ใครบอก
ลูกพี่ไหวไหมอ่ะสอบ acting อ่ะ
พี่ฟ้าวาบอก
เอ่อ
ลูกพี่บอกว่าลูกพี่ไม่
เขาให้เอาบทฮอร์โมนมาเล่นอะอย่างตลกอะ
ฮอร์โมนอ๋อ
ขำไหม
คือขำพวกเพื่อนๆเข้าใจไหม เราอะขำพวกเพื่อนๆในกลุ่มอะ
เป็นใครเป็นก้าว
นี่ก็สบาย
เป็นเต้ยรับบทเป็นเต้ย
เตย
เล่นเล่นตอนเต้ย
เตย
ตอนคุณครูอะหนูไม่ได้ดูด้วยนะ
อืม
EP เนี้ยไม่คือไม่ได้ดูนานมาก
ใครจะโทรมาวะ
บี
รวมอารมณ์อย่าลืมนะอย่าลืมดูนะ
ฮัลโหล อยู่ไหนแล้ว
เอ้ยวันไหนนะ
วันที่15
25
มันเลยแบ็คแมรูมา
ทำไมเสียงขึ้นจมูกงั้นอ่ะ
ไม่สบายไง
เอาเหรอ
จะไม่สบายเหรอ
โอ้ย25
ซ้ายมือ
15 ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ 15เหรอ
เออเออเออ
เออ
อยู่ห้องแอร์นาน
ใช่ไหม
เร็วๆเดี๋ยวน้องเข้าแล้วเพราะน้องต้องรีบไปแต่งหน้า
เมื่อกี้ห้องแอร์ที่เรา ที่ acting อะหนาว
ใช่หนาว
เสื้อแขนยาวไม่ได้ไปแล้ว
วันนี้เขียนคิ้วผิดกับวัน
เออมันเขียนว่าปัญญาสปอร์ตขับแล้วเลี้ยวมาเลย
ก่อน
ทำไมอะ
ว่า
นะ
ไม่ใช่
สวย
ทำไมอะ
อะไร
ไม่ปกติไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่เป็นไร
ไม่ปกติ ไม่มีรถ
แต่มัน
ไม่ใช่เนี่ยตาตูบหรือเปล่า
ผิดปกติ ไม่
ตาตุกเมื่อคืนเยอะไปหน่อย
ใช่
เมื่อคืนเมาน้ำเปล่า
เมื่อคืนเยอะไปหน่อย
ไม่ใช่
ตะลึงตะลึงตึงตึงเยอะไปหน่อย
ไม่อาจจะตาตูบบ้างไม่เกี่ยวกับคิ้ว
ไม่รู้
มันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มีเป็นอะไรแต่ว่ามัน
มันสวยน่ารักมากเลย
มันแปลกกว่าวันอื่นแค่นั้นเองแต่ไม่เป็นอะไร
มันแปลกมันแปลกไปยังไง
ที่ดีเหมือนกัน
สวยขึ้น
แปลกตั้งแต่วันนั้นแล้วตอนที่ที่ไหนมีเอาพี่มีนะ
เน็กคิดมาก
อ๋อไม่ใช่คิ้วมันขึ้นแล้ว เนี่ยเขียนตามรูปคิ้วเนี่ยตอนเนี้ย
ดีนะคิ้วไม่ยาวไปเนี่ย
ตอนนั้น ไม่เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่เขากันคิ้วใช่ไหม
อืม
หางไม่มีไงแต่ว่าหางคิ้วตอนเนี้ยมันเป็นอย่างนี้
เออ
โอกาสคน
แล้วมันมาตาม
มันสี
ตื่นด้วย
หาง
น้ำตาลอะ
อืมถ่ายเลย
ตาเขียนคิ้วเขียน
ใช่ไหมไม่ใช่สี เหมือนเดิมปะ
อ่ะ
ก็เปลี่ยนบ้าง
อ๋อเปลี่ยนไปตามสีผมไง
อ๋ออ๋อ จ้า
ขายไม่สวย
พี่แก้ม
เอาที่คุณสบายใจ
แบนส่งมาด้วยอ่ะ
ตาตู่แล้ว
ผู้คนตื่นนอน
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง
อันนี้ขี้เกียจแล้วไม่ใช่
ขี้เกียจอะไรนั่นน่ะอย่าเพิ่งอะไรขี้เกียจ
เออ
นี่ยังไม่แต่งหน้าเหรอ
ยังน้องเพิ่งมา
ยัง
อุ้ย
หน้าน้องมาอย่างนี้ตั้งแต่ตื่นแล้ว
บอกว่าพี่คะเอาพริกแบบมัดจุกบ้างมะ
คือตื่นเช้ามาก็แบบนี้แล้ว
หน้าขึ้นนวลเหรอ
อ๋อในห้องแอร์นานเมื่อกี้
นี่นึกหน้าว่องออกเลยว่าจะเป็นยังไง
ไม่
ตื่นปุ๊บหน้าอย่างนี้เลย
ใช่ โบงแต่เมื่อคืน ไม่อาบน้ำ
อ๋อเมื่อคืนไม่อาบน้ำ
นาน
เมื่อคืนเต้นเพลงอะไรปูนาขาเกเหรอ
เป็นทุกเพลง
ไม่
เห็น
เต้นทุก
ตะลึง
หักแขนหักขาอยู่อะ
เพลง เต้นทุกเพลง
เห็นหงิกอยู่อะ
นี่คือคนนำไง
เห็นจากไหน
หงิกตลอดอะ
คลิปพี่โอนี่แหละ
ใช่
เอาเหรอ
พี่ไม่ได้ดู
พี่โอลงแล้วเหรอ
พี่โอ
คลิปเอาแต่เพลงฝรั่งลงไงเพราะเพลงนอกนั้นมันเพลงนอกค่ายใช่ไหมก็เลยไม่กล้าลง
พี่ดูผ่านกระจกนี่แหละ ไม่ต้องดูคลิปแต่ดูผ่านกระจกนี่แหละ
ลงได้เดี๋ยวเอาอันลิสต์ให้
คนนำเลยอ่ะ
ไม่กล้าลง
เขาเก็บไว้
ตะลึงเนี่ยเอามาดูเลยตะลึงเนี่ย
เดี๋ยวก็ส่งกันหลังไมค์ดูเอา
ตะลึงจะดูทำไม
ก็ทำไมก็มันตะลึงไง
ตะลึงเดี๋ยวส่งพี่เต้นี่ละฮาดิ
มันจะได้รู้ว่ามันตะลึงแค่ไหนไง
นี่แล้วแฟนคลับโซ่ยิ่งฮาเนาะคือ
ดูใน
พี่อะไรนะ
ตลกอ่ะพี่นี่โหน่งนี่โหน่งแค่ชื่ออะไรนะแค่ชื่ออะไรนะ
นิ่งนอง
ตลก ตลกมาก
นิ่งโหน่ง
นี่บอกสวยเหมือนเนทอะแล้วก็หันมามองตกใจนึกว่ารถคันนั้น
Music Lover อุ้ย ซึ่งแต่แรกพี่จะเลือกเพลงนั้นด้วย
นึกว่ารถกระบะออก
อาหารอยู่ในรถ
กูจะเซ็กซี่ไม่พอ
ส้มตำเน็ตอยู่ในรถ
ทำไมเนทเอาพันฟัน
เอาเหรอ
พี่แยกเส้นมาให้นะ
เหยินเนี่ย ใช่ไหม
ส้มตำที่เมืองทองที่บอกอร่อยอร่อย
มา
ไปโอเค
เร็ววะ เขียนอะไร
อีกแล้วพี่อาซี